มาดูข่าวกีฬากันบ้างนะครับ โดยสิบหก
ค่ะ
นักเตะเยาวชนของไทยนะครับ ก็ได้บินสู่สโมสร Leicester City Academy ประเทศอังกฤษแล้วนะครับ เพื่อฝึกฟุตบอลแบบมืออาชีพ บอร์ดบริหารสโมสร Leicester City พร้อมผู้สนับสนุนร่วมแถลงข่าวและให้โอวาทนักเตะเยาวชนไทย สิบหก คน ที่ผ่านด่านการคัดเลือกจากหลายพันคน ได้ไปฝึกฟุตบอลแบบมืออาชีพกับสโมสร Leicester City Academy ประเทศอังกฤษ ในโครงการตามล่าจิ้งจอกสายพันธุ์สยาม และได้บินสู่ประเทศอังกฤษกันแล้ว พร้อมกับได้ทุนการศึกษาระดับ high school เรียนในโรงเรียนชั้นนำเมืองเลสเตอร์ตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่ง ที่ได้ร่วมฝึกฟุตบอลกับสโมสรดังกล่าวด้วยทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาฟุตบอลของประเทศไทยควบคู่ไปกับการศึกษาของเยาวชนไทย